วันนี้มีใครสนใจจะไปกับฉันไหม ฉันให้50,000
ผมครับผมครับผมครับ
เฮ้ยฉันยกมือก่อนฉันต้องได้ไปดิ
พูดก่อนนะเว้ย
เฮ้ยแต่ฉันยกมือก่อนนะ
นี่นายไม่สนใจเหรอ เงินตั้ง50,000เลยนะ ไม่อยากได้หรือไง ต่อให้นายเป็นขอทานทั้งชีวิตอะนายก็หาแบบนี้ไม่ได้หรอก
ไม่อะผมไม่อยากได้เงิน
นี่นายเป็นขอทานยังไงอะถึงไม่อยากได้เงิน
ผมไม่อยากเล่นเกมกับคนรวยที่นิสัยเสียแบบคุณหรอกนะ
นายคงมีราคาที่นายคิดไว้แล้วสินะ อยากได้เท่าไหร่อะ
เลิกยุ่งกับผมสักทีเถอะ เลือกเพื่อนผมไปคนนึงแล้วก็ไปได้แล้วไป
ไม่อะ ฉันอยากไปกับนาย ฉันต้องทำยังไงต้องจ่ายเท่าไหร่หรอ นายถึงจะยอมไปกับฉัน
100,000
อะ
นี่คุณเอาจริงดิ
ทีนี้นายจะไปกับฉันได้ยัง
ยัง คุณต้องเอาเงินให้เพื่อนผมก่อน แล้วผมจะยอมไปกับคุณเอง
การกระทำของขอทานคนนี้ทำให้ฉันรู้สึกหงุดหงิดมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ดึงดูดฉันด้วย อะไรเนี่ย นี่นายจะเอาเงินให้เพื่อนนายเนี่ยนะ
ใช่
นายนี่แปลกชะมัดเลย อะ
ผมครับพี่
ไปขึ้นรถได้ละ
ขอบใจมากนะบอสใจมากนะเพื่อน
โอเคเพื่อน
จริงๆขอทานสกปรกคนนี้ก็เป็นแค่ตัวประกอบในแผนของฉันเท่านั้น แต่อยู่ๆเขาก็ดันมาเป็นตัวหลักในชีวิตของฉัน ฉันชื่อตั๊ก แล้วนี่ก็คือเรื่องราวความรักของฉัน งั้นเดี๋ยวเริ่มจากการทำความสะอาดตัวเขาก่อนเลย ขอแบบไวๆด้วยนะ
ผมจะทำตามที่คุณสั่งทุกอย่างเลยครับ เจ้านาย
ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับนายหรอกนะ ไปได้ละ
นี่ตั๊กไอ้ผู้ชายแปลกๆคนนั้นมันเป็นใครอ่ะแกไปขุดมาจากไหนเนี่ย
ใต้สะพาน
หืม
ก็ฉันน่ะอยากจะสั่งสอนแม่ของฉันซะหน่อย ชอบจับฉันเนี่ยไปแต่งงานกับผู้ชายรวยๆโง่ๆพวกนั้นน่ะ ฉันก็เลยจะพาขอทานนี่แหละไปทานข้าวกับแม่ซะเลย
<laughs> แกหมายถึง ไอ้ขอทานคนเนี้ยนะ
ใช่
<laughs> ตั๊กนี่แกกำลังรอฉันเล่นอยู่ใช่ปะ
ไม่ ฉันพูดจริง
แต่ว่าฉันว่านี่มัน
ฉันต้องการสร้างผู้ชายหล่อๆที่มาจากขอทานนี่แหละ และมันก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนแก้เผ็ดแม่ของฉันด้วย
อืม
ทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอกแกแต่ฉันช่วยแกเอง
โอเค
เดี๋ยวเฮียไปหานะคะอาบน้ำรอจ้ะ นี่นะตี้ ดูมีความสุขจังเลยนะ
เออ คุณเชคคะ นี่มันคืออะไรอ่ะทำไมคุณมาที่นี่อีกแล้ว
มาอีกแล้วงั้นเหรอนี่มันที่ของฉันนะฉันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณเชคแต่ว่านี่มันรอบที่สองแล้วนะคะที่คุณมาเก็บค่าเช่าจากฉันน่ะฉันจะไม่เหลือเงินมาจ่ายคุณแล้วนะ
นาตี้ ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็แค่ย้ายออกไปก็แค่นั้นแหละ
คุณเชคคะแต่ว่านี่มัน
อ้าว คุณเชะ เรื่องนิสัยเปย์เมียน้อยหรือยังอะ ท่าทางน่าจะยังนะยังตามเก็บตังค์เขาอยู่เลย
อ้าวคุณบอส คุณไปทำอะไรที่นี่อ่ะ
ก็มาเสริมหล่อนิดหน่อยอะครับ
เสริมหล่อ
ใช่ ถ้าคุณไม่อยากให้เมียคุณรู้ว่าคุณนอกใจเนี่ย คุณก็เลิกยุ่งกับเธอซะ
เออครับครับ <laughs> เมื่อกี้ ผมแค่ล้อเล่นเฉยๆอ่ะคุณนาตี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วที่เมื่อกี้ผมพูดไปอ่ะก็อย่าได้ถือสานะครับ
คุณหมายความว่ายังไงเหรอคะ
เออใช่แล้วเรื่องค่าเช่าครับก็ตามราคาเดิมที่ตกลงกันไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกันนะครับ
โชคดีนะครับ
นี่คุณรู้จักเขาได้ไงอ่ะ
คือผมรู้จักกันก่อนเป็นขอทานน่ะ
เออแต่ยังไงก็ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะคุณช่วยชีวิตของฉันเอาไว้เลยนะคะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกครับแล้วแผนของเรานี่เอาไงต่อ
เออฉันคิดว่าคุณอาจจะต้องแปลงโฉมใหม่หมดทั้งตัวเลยอะค่ะ <laughs>
ได้ครับ
นี่
ใช่ เขาเป็นขอทานก็จริง แต่ทำไม เขาถึงดูสุภาพแล้วก็น่าหลงใหล อยู่ในชุดคลุมแบบเนี้ย ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย หุ่นก็ดีด้วย
จริงเหรอจ๊ะนี่ระวังจะตกหลุมรักขอทานได้ไม่รู้ตัวนะ
แกจะบ้าเหรอ ฉันกับขอทานเนี่ยนะ ไม่มีทางอะ
จริงปะจ๊ะจริงปะจ๊ะจริงปะจ๊ะ
นายไม่ใช่ขอทานธรรมดาแน่ๆ นายซ่อนอะไรอยู่นะ อยู่ๆ นายก็น่าค้นหาขึ้นมาซะอย่างนั้น ฉันเริ่มอยากจะรู้จักนายกว่านี้แล้วสิ ไฟ ฉันไม่อยากเจอคุณอีก คุณเลิกยุ่งกับฉันสักที เข้าใจนะ
คุยกับใครล่ะครับ
ก็แค่ผู้ชายเฮงซวย ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เขาเป็นขอทานที่หน้าตาดี แล้วก็มีเสน่ห์มาก ตั้งแต่ฉันเคยเจอมา
นี่เป็นยังไงล่ะเนี่ยฉันแค่เปลี่ยนเขานิดๆหน่อยๆเองนะหล่อขึ้นเป็นกองเลยใช่ไหมล่ะ แต่จะว่าไปเนี่ยฉันเหมือนเคยเห็นหน้าคุณที่ไหนนะเนี่ย
น่าจะสะพานลอยมั้งครับ
เออ อันนี้ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว รีบเอาไปเปลี่ยนสิ
แล้วขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรครับ
เออ ใช่ งั้นตามฉันมา
นี่คุณ ทำไมคุณถึงอยากให้ผมไปกับคุณขนาดนั้นล่ะครับ
ก็แม่ฉันอะดิ ชอบจับคู่ให้ฉันกับผู้ชายรวย แต่ดันโง่ แล้วแม่ฉันก็ไม่สนด้วยนะว่าพวกเขาจะนิสัยยังไงอะแม่ฉันสนแค่เงิน
แล้วคุณไม่อยากมีสามีรวยเหรอ
ฉันไม่สนเรื่องเงินหรอกนะ ฉันแค่ต้องการตกหลุมรักใครสักคนแบบจริงๆ แค่นั้นเอง นายเข้าใจฉันใช่ปะ
เข้าใจสิครับ
ฉันอยากให้แม่ฉันอะเข้าใจฉันแบบนายบ้างอะ ฉันก็เลยเอาขอทานอย่างนายเนี่ยไปแก้เผ็ดแม่ฉันไง แต่ว่านายอะดูไม่เหมือนขอทานทั่วไปเลยนะ นี่นายซ่อนอะไรไว้กันแน่อะ
ผมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแผนเรานี่
เออ ก็จริงอะ ฉันว่าเราต้องรีบแล้วแหละ เดี๋ยวฉันต้องไปเปลี่ยนชุดด้วย แม่รออยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอถอดเสื้อแป๊บนึง
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ก็ได้
ผมว่าคุณเข้าไปข้างในก่อนก็ได้นะ เดี๋ยว ผมรีบตามไป
อืม งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปรอข้างในนะ
ครับ
รถบ้านผมก็มีแค่10 กว่าคันเองครับ ถ้าคุณหญิงอยากได้ก็เอามาเลยครับ
แม่ ไฟเขามาทำอะไรที่นี่อะ
ใจเย็นๆสิลูก พูดดีๆกับคุณไฟเขาหน่อย
ตั๊กคือผมอยากจะขอโอกาสคุณอีกสักครั้งหนึ่งอะเราลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กันนะเพราะงั้นเราจะ
คุณมันก็แค่ไอ้คนรวยที่พ่อแม่ตามใจจนเสียนิสัย แล้วก็หลงตัวเองแค่นั้นแหละ เรื่องระหว่างเราอะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วก็ไม่มีทางด้วย
ตั๊กทำไมพูดกับคุณไฟเขาแบบนี้ล่ะลูก
นี่ตั๊กผมไม่ใช่คนที่คุณจะมาพูดใส่แบบนี้ได้นะ เพราะงั้น ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้งสุดท้าย แล้วถ้าคุณยังปฏิเสธผมแล้วก็ ผมจะซื้อบริษัทครอบครัวคุณซะ แล้วก็ทำให้มันล้มละลาย และหลังจากนั้น คุณและครอบครัวของคุณจะต้องมาคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องผม เพื่อให้ผมคืนความเป็นอยู่ให้กับพวกคุณ ทีนี้เข้าใจหรือยังอะฮะ
ไป ถึงเวลาที่คุณต้องไปแล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ และตั๊กก็ไม่ใช่ผู้หญิงของคุณด้วย เข้าใจนะ
คุณบอสกับตั๊ก คุณสองคนเป็น แล้วทำไมไม่มีใครบอกผมเลยอะ คุณบอสครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่มายุ่งกับพวกคุณอีกเลยผมขอโทษนะครับให้โอกาสผมนะครับ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย คุณไม่ใช่ขอทานธรรมดาจริงๆด้วย
ขอทาน ขอทานอะไรกันลูก นี่คุณบอสเลยนะ
สวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คุณคือคนเดียวกันกับคุณบอสสหรัฐเหรอ
ใช่ เขาคือมหาเศรษฐีที่บริจาคเงินทั้งหมดให้กับมูลนิธิคนไร้บ้านเลยนะลูก
หลังจากที่ผมรู้ว่าคนรอบข้างผมเนี่ย อยู่กับผมเพราะเงิน รวมถึงพ่อแม่ผมด้วย ผมก็เลยคิดว่าคนทั้งโลกน่าจะเป็นเหมือนกันหมด ผมก็เลยอยากลองใช้ชีวิตแบบคนไร้บ้านไม่มีเงินใช้ดู แต่ว่า ผมก็ได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ได้สนใจเรื่องเงินเลย เขามองความรักมาก่อนเงินตลอด ตั๊ก คุณจะว่าอะไรไหมถ้า ผมอยากขอโอกาส
เป็นค่ะ เราเป็นแฟนกันแล้วนะ ฉันได้เจอคนที่เห็นคุณค่าความรักของฉันมากกว่าเงิน มันทำให้ฉันได้รู้ว่าไม่สำคัญหรอกนะ ว่าตอนรวยฉันอยู่กับใคร แต่มันสำคัญที่ตอนที่ฉันไม่มีอะไร ใครอยู่กับฉันต่างหาก